สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักสงฆ์อัมไพวันค่ะท่านผู้ชม เมื่อนี้มาจังหันนะคะ มาจังหันอยู่สำนักสงฆ์อัมไพวันค่ะสิกินมากินข้าวก้นบาทเมื่อนี้พี่น้อง เพื่อจะมีดวงมีโชคนะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปข้างในนะคะเนาะ ไปข้างในกันเลย เดี๋ยวก่อนจะไปข้างในจะถ่าย บริเวณตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ องค์พระใหญ่พระงามได้นี่ โอ้เพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วเนาะ ฐานก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฐานก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนั้นมาคือฐานตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ปู่ท่านก็บอกว่าเหลือแต่ทาสีแล้วก็ใส่หน้าต่างนะคะ เหลือแต่ทาสีแล้วก็ใส่หน้าต่างนะคะ นี่ถ่ายให้ดูเนาะ พระใหญ่พระงามนะคะเนาะ อันนี้แม่ตะเคียนนะคะสำหรับใครที่มาที่สำนักสงฆ์เนาะ อยากจะมา ไหว้พระใหญ่พระงามนะคะ ขอพรโชคลาภกับพ่อปู่แม่ย่า หรือว่ามาขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนด้วยค่ะ กำลังจะเดินผ่านค่ะท่านผู้ชมเห็นตรงนี้หยุดเลยนะคะ หยุดเลย เหมือนว่า จะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนเจ๊ตังหรือเปล่าคะไม่ทราบว่าเห็นมองเห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่า มองเห็นเป็นตัวเลขสาม เลขสองแล้วก็เลขหนึ่งนะคะ เจ๊ตังมองเห็นเป็นสาม สามสองหนึ่งค่ะ ตรงบริเวณ เอ่อเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเนาะขันว่าสิให้เจ๊ตังกับแฟนช่องเจ๊ตัง เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภกะ ขอให้สุกูสุคนมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภที่มีรางวัลเด้อค่ะเด้อ ส่องนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขบ่ค่ะ สำหรับเจ๊ตังมองเห็นเป็นสามตัวเลยนะคะ ชัดเลยนะคะ ชัดเป็น สามสองหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์หน่อยเด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะ แบ่งปันโชคลาภกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขุสุขคนเด้อในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ นี่ก็เป็นทะเบียนรถเจ๊ตังนะคะ ที่เจ๊ตังจะให้ปู่ท่านเจิมให้นะคะ ทะเบียนรถเพิ่งได้มาใหม่ๆหนึ่งวันนะคะ แล้วก็มาให้ปู่ท่านเจิมให้นะคะ ป้ายใหม่นะคะ เป็นป้าย เอ่อทะเบียนบวห้าสองแปดนะคะ วันที่ยี่สิบนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ก็เป็นรถของเจ๊ตังนะคะ ท่านผู้ชม คันที่สองนะคะ ที่ปู่เจิมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ เมื่อกี้เจิมป้ายแดงไปนะคะ คันแรก ศูนย์แปดเก้าสี่นะคะ คันแรกก็ ปู่ท่านก็ เอ่อเมตตานั่งรถให้นะคะ ท่านผู้ชม งวดที่แล้วน้องเขาก็โชคดีนะคะ ถูก สี่หกหกสี่นะคะ รับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลายคนก็ถามเจ๊ตังมาว่า เอาเจ๊ตังไม่ลงอักขระยันต์ในรถเจ๊ตังให้ดูหน่อยเหรอนะคะ เจ๊ตังก็เลย เอ่อ ลงให้ดูวันนี้เลยนะคะ วันที่ปู่เจิมนะคะ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อักขระยันต์นี้นะคะ ทุกคนก็คิดว่า จะต้องมีตัวเลขโชคลาภอยู่ในนั้นนะคะ สำหรับเจ๊ตังก็ ภาวนาขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ มองผ่านช่อง YouTube นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะได้แอดไลน์มาเบอร์นี้ด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่สำนักสงฆ์อยู่ จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวมาไปหาพระเจ้ามันบวงสรวง เดี๋ยวมันมาลงไว้คือ มันค่างานเหรอ
เขาว่าวืบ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  แฮงเอ้ยแฮงแฮงเอ้ยแฮงเว้าเพิ่นเพิ่นอยากเว้าไหมครับ
ย่างย่างกายเพิ่นวังหันบ่ค่ะ
แม่นนะครับ
ออกห่อนเลยบ่
บ่ฮ้อนแล้วก็ธรรมดาเฮานี่ล่ะก็มีสัมผัสธรรมดาเฮานี่ล่ะ
โอ้
แต่พื้นฐานเพิ่นก็ เมื่อเฮาบ่ได้ถืออิหยังเกินพระพุทธเจ้าเนาะเฮาถือพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ไหม
แล้วสัมผัสได้ป่ะ แล้วสัมผัสได้
เฮาถือพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ไหม
คิดอยู่ค่ะวังหันเพิ่นเว้ามาแต่ ว่าสิถามเพิ่นอยู่
เพิ่นอยากเว้าแล้วครับเพิ่นอยากมาสร้างช่วยผมบอกตรงๆครับ
อยากถามเพิ่นนี่นะ
เพิ่นอยากมาสร้างช่วยครับ
ค่ะนั่นแล้วเพิ่นเว้า
ไม่แต่เทียนนี่
หูแล้วว่าเพิ่นซื้อฮ้อนเนาะ
ไม่แต่เทียนนี่คันมันเอามาประทับ เอามาคนมาส่งนี่คือสามเทือ
ครับเพิ่นอยากมาสร้าง
นอกนั้นคือรูปนอกนั้นคือรูปแป้งเอา สามเทือ
แห้ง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 โลกแห้งแห้ง
ขนลุกเลยบ่
ถ้าเจตังไปวัดดอกบัวได้เพิ่นยังหูจักไม่จังไง
หัวขึ้นเบิดเลยแห้งโลกแห้งขึ้นเพิ่นอยากเฮ็ดบุญแห้งไหมครับ
ครับหลวงปู่
บ่ค่ะ
พระธาตุ นี่สองหมองเจตัง
ค่ะ
งามเลยจังสีเลยเด้
อันใด
อืม
เป็นสายเดียวกันกับปูเข้าเลยเด้
บ่ค่ะปู
มีพญานาคมีศาลไงหลวงปู่คำบัวเขาเหรอ
ค่ะ
วัดคนนะ แต่น้ำผ้าไป
คือบ่ไปกราบปู่ใหญ่แหน่คันมักสายพญานาค
อยู่ไสค่ะ
ทำพ่วงเฮาเนี่ยผม ปู่มุจลิน
ขออนุญาตด้วยค่ะปู
อันนี้ที่จะปั้น เชิญเพิ่นไว้ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช วันนี้ช่างจะมาคุยกันเหรอวันนี้ อันนี้ก็คือย่าเนี่ย เป็นแบบนี้เลย อืม ผู้งามบ่
โอ้ค่ะ คืองามแต่ปู
อันนี้ อันนี้ภาพวาดสีสอ
ยังยังไม่เคยเห็นเลยเนาะแบบนี้เนาะ
ภาพวาดสอไม้ เราจะปั้นและ เชิญเพื่อนไปอยู่ที่ศาลา ปู่ย่าท่าเสด็จเนี่ยก็คือองค์นี้แหละ
สาธุเจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือปู่นี่บัดนี้ อันนี้ปู่
เอา องค์งามเนาะปู เพิ่นเอ็ดดีไหม ยังบ่เคยเห็นแบบนี้ค่ะ
เพิ่งวาดเสร็จ แต่แบบนี้เรายื่นมาเขาในความฝันไปเลย
เข้าความฝันปูเลยบ่ค่ะ
แมน แต่ว่าที่บ่มีพญานาคนำ พญานาคกับแบบเดียวกันนะ
ค่ะ
แบบองค์นี้นะ
ค่ะ
ที่จะปั้นไปเลย เขาส่งมาให้ดูเมื่อคืนเนี่ย มันแปลกเนี่ยตามจริงเขารับงานเยอะ รับงานวาดรับงานปั้น
ค่ะ
รับงานออกแบบ แต่เขาว่าจะไม่ทำให้อาตมาง่ายนะ เอาไว้ที่หลังมูท่าน เพราะงานเขามันเยอะ พอดีไม่ได้พูดได้เลย
เพิ่น คิดที่ตั้งแต่เขียนหินนี่ครับผม
เอาเยอะ
ครับเพิ่นอัน ตะกี้เพิ่นก็เป็นแค่สัมภเวสีอยู่ไหมครับบุญบารมีเพิ่นมันถึงไหมครับ
ค่ะ
วันนี้เพิ่นมาแล้วมันมันเต็มแล้วเด้เพิ่นเป็นเทพแล้วเด้ครับ
ลูกค้าเทวา
แม่นบ่
ครับ
ลูกค้าเทวา
เพิ่นเป็นเทพเทพแล้วเด้ครับเนี่ย
อ้าวบ่
ครับบารมีมันไปเอื้อนเพิ่นผีบ่ได้เด้เพิ่นเป็นเทพเด้ครับเนี่ยบ่เป็น
บ่
ลูกค้าเท
ผี
อื
วาแต่เวลาที่อาศัย
ม
ครับ
อยู่ตามต้นไม้
เพิ่นเพิ่นเป็นเทพดิบ่เป็นผีดิ
เป็นลูกค้าเทว่าเป็นเทพแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับเพิ่นเป็นเทพดิ ผีนี่ส่ำใดส่ำหนึ่งให้เลขคนบ่ได้เด้ คันให้มีแต่กินนั่นแหล้ว
อืม
นี่เพิ่นเป็นเทพแล้วเพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้างก็ได้เพิ่นบ่มาดอก เพิ่นก็จ้องกันมาครับ
ค่ะ
ผมว่าบวง
ตาปูยาเขานี่บวงสรวงไม่เคยมีผ่านเลย
ครับ
ตลอดเป๊ะ แต่ว่าถ้าถ้ากรุงเทพเนี่ยมาบวงสรวงอยู่ตลอดโอ้ยอย่าเพิ่งเฮ็ดเลย
คือบ่ เมื่อครับมีคนนั่งเขาได้นี่เพิ่นเพิ่นมาโดดที่นี่เพิ่นบื้อๆมาสิครับ
เอาบ่
แม่น <laughs> ครับมีคนทางเนี่ยเพราะจิตผมมันบ่เปิดเด้
บ่ค่ะ
จิตผมมันบ่เปิดให้ผู้นี้
เจ้าบ่เปิด
บ่ครับเพราะว่าผมบ่เปิดเด้ผมผมผมบ่เข้าเพราะว่าผมถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะครับเป็นใหญ่กว่าแนวอื่นเขาเขาว่าผมบ่ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ที่เขามาผมตั้งแต่องค์พญานาค
เพิ่นจะเขาอยู่บอกง่ายๆซะ
ครับแม่นเพิ่น
แต่เจ้าบ่เปิดให้
เพิ่นอยากเว้าแม่ปู่
อืมก็บอกว่า
ครับ บ่มันต้องมีคนมานะ
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดแน่เส้นอัน
เพิ่นใจดีเพิ่นอยากมาสร้างบุญนั่นแหละเนาะ
เจ้าย่างกาย โอ
เพิ่นอยากมาสร้างแล้ว
้ บ่
แต่ว่าบ่ให้ไหว้ให้หยังให้เอาบุญบุญอย่างเดียวเด้ปู่ สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาเมตตา
หมายความว่าสมมุติว่าเฮาสิมาขอโศกเพิ่นนี่เฮ็ดจังไดตอนนี้ณตอนนี้
เมตตาให้เพิ่นได้ โอ้ยมัน
ตอนที่ยังบ่ทันได้บวงสรวงบวงหยัง
เฮาก็อธิษฐานเอาเนี่ยเนาะแต่ว่าคันปู่ว่าบวงสรวงกับบวงสรวง
เพิ่นให้ทาแป้งอยู่บ่
ถ้ามันก็แล้วแต่ความเชื่อไผมันนะครับมันก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าเพิ่นนั่น
อืม
คือเพิ่น
แต่ถ้าถ้าว่าถ้าแปลงเขาอยากเห็นจัง
คือว่าเพิ่นต้องการบุญนี่ครับ
อืม
เพิ่นต้องการบุญอย่างเดียวคือ จังไดล่ะสวดมนต์ไหว้พระภาวนาแผ่เมตตานะปู่
อืม
แล้วก็ไม่เฮ็ดมาสร้างนำเพิ่นเพิ่นว่าเฮามีโชคมีหยังเฮาก็ถวายปู่ไปจังซี่ก็สาธุเด้อผู้ขาได้แล้วอุทิศส่วนกุศลให้แก่แม่
โอ้ค่ะซะ
ครับแบบนี้นะครับอืมบ่แม่นว่าให้มา
ทำบุญให้เพิ่นว่าง่ายๆซะ
แม่นครับแม่น ก็แล้วแต่เฮาสิบนเอาสินะอยากบนเสาอยากบนหยังก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดนะครับ
โอ้ โอ้
ให้ลงแบบนี้เลยครับผู้ใดมีโชคว่าคือว่าเพิ่นต้องการมาสร้างเฮ็ดช่วยหลวงปู่เฮา
อืม
เพิ่นบ่ต้องการดอกน้ำดงน้ำแดงอีหยังนั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นต้องการแต่ว่าบุญคือว่า สาธุเด้อคันผู้ขามีโชคมีลาภผู้ขาสิตั้งจิตอธิษฐานสิขอเป็นสังกะสีสิขอเป็นเหล็กสิขอเป็นเสาเป็นปูนจังซี่นะครับ
ซอยสร้างอยากมาซอยสร้างศาลาปู่ย่าก็ได้หรือว่าอันอันใดที่ปู่เพิ่นเอ็ดเพิ่นสร้างก็สร้างซอยปู่
แม่น แม่นครับแม่น แม่นครับ แม่น แม่นครับเพราะว่าเพิ่นดึงมาเด้เพราะว่าปู่ย่าเพิ่นดึงมาให้เพิ่นมาสร้างนำเด้ครับ
โอ้ เพิ่นฮู้ว่าปู่อันกำลังอันเอ็ดหันเอ็ดนี่บูรณะวัดก่อสร้างศาลอกศาลา
แม่นครับ ครับ
บูรณะอะ ว่ามองไอ้อิหยังก่อศาลาอันพระงามเนาะ
เฮ็ดหยังก็ได้ที่ที่ที่เกี่ยวกับนี่นะครับ
สร้างบุญ
แต่ว่าแต่ว่าพุ่นนี่ปู่ หม่องเพิ่นอยากสร้างครับพุ่นนี่ปู่อยู่พระพระใหญ่พุ่นนี่ผม
บ่
หม่องเพิ่นจะไปอยู่นะผม เพิ่นเพิ่นว่ามันเงียบดีเพิ่นว่า
อ๋อบ่ เพิ่นอยากอยู่หม้องใดค่ะ
พระใหญ่พุ่นแล้ว
เพิ่นก็อยู่ข้างอยู่เด้
นะ
เพิ่น
พุ่นแม่พระใหญ่พระงามเฮาพุ่นแม่
โอ้อันพุ่นอยู่ท้องนาหั่นน่ะ
ครับแม่น
โอ้เพิ่นอยากไปอยู่พุ่น
แม่นครับ
เพิ่นว่าบ่
เดี๋ยว โลกบอกสวยครับมีคนเว้าอยู่ว่าต้องมีคนเขานี่เพิ่นเพิ่นเขามาเลยเด้เนี่ยครับมีคนเขามาเนี่ย พระอาจารย์ว่าเอิ้นลูกศิษย์เขามาเลยเจ้ามันว่าได้ตัวดีที่ผม ได้สอดเด็ดเจ๊ตังได้สอดเด็ดเลยแล้ว
ก็ให้อันจักแล้วขันฮอดยามเพิ่นก็สิมาเข้าเองแล้วเจ๊ตังก็มาตามนั่นล่ะ
ตามดวงเจ้มือมือพ่อมือพ่อเนาะ
ค่ะ มาตามจังหวะที่มาได้สินะคะ แต่ก็มาดุอยู่มากราบปู่ก็ได้
มีคนฟังมีคนบ่
ตอนที่เจ๊ตังเดินผ่านเข้ามานะคะ ท่านผู้ชมก็มีความรู้สึกว่า ตรงบริเวณนี้นะคะ เหมือนกับว่า เหมือนกับมีความรู้สึกนะคะ มันมันยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันบอกไม่ถูกเนาะ เจ๊ตังก็แวบไปแวบหนึ่งนะคะ หันไปแวบหนึ่ง ก็เลยมองเห็นเหมือนจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เผื่อ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็เป็นได้นะคะ แต่ว่า ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็คงจะมองด้วยสายตาของตัวเอง แล้วก็คงจะเชื่อมั่นในสายตา เอ่อตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ส่วนตัวเจ๊ตังเองนะคะ ท่านผู้ชมก็มองเห็นเป็นตัวเลข สาม สาม สอง หนึ่งนะคะ มองเห็นเป็นตัวเลขสาม สอง หนึ่งนะคะ คิดว่าเป็นตัวเลขที่ตัวเองมองเห็นเป็นสามตัวนะคะ ส่วนสองตัวก็จะเป็นสอง หนึ่งนะคะ แม่ตะเคียนอาจจะอยากให้โชคเราก็ได้นะคะ ถึงได้มีคนเดินผ่านแล้วก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ